สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเดิมนะครับ ช่อง SURIYA Channel วันนี้นะครับผมก็พามาดู กิจกรรมการจัดสรรวัว ที่ คอกอภัยทานศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาพุทธเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ในการจัดสรรวัวจากโครงการ ไถ่ชีวิตโคกระบือของมูลที่วัดอินทารามนะครับ ซึ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือการเคลื่อนย้ายนะครับ น้องวัวนะครับ จากมูลที่วัดอินทารามนะครับ ตอนนี้ก็มาลง อยู่ที่พื้นที่คอกอภัยทานนะครับ จังหวัดสุรินทร์ นะครับ ก็น้องๆนะครับเดินทางมาจากสมุทรสงครามนะครับ มาที่จังหวัดสุรินทร์ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ลงจากบนรถนะครับ เพื่อที่จะได้รับประทานอาหารภายใน คอกอภัยทานจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้นะครับ และก็ทำการพักผ่อนนะครับผม ซึ่งในทุกๆเดือนนะครับ ผู้ใจบุญและทางมูลที่วัดอินทารามก็จะทำการ ไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ ทุกๆวันพระนะครับ และวันกิจกรรมต่างๆนะครับ จากนั้นก็จะทำการส่ง วัวมาให้ สมาชิกกลุ่มนะครับ ในเครือวิสาหกิจชุมชนธนาคารวัวนะครับ หลวงพ่อแดงได้นำไปต่อยอดนะครับ ในรูปแบบของ สัมมาอาชีพนะครับ ในการเลี้ยงวัวนะครับ ซึ่งน้องๆนะครับก็ลง กินอาหารหญ้าสดนะครับ แบบบุฟเฟ่ที่คอกอภัยทานนะครับ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งก็ได้กินหญ้าสดนะครับ อย่างอร่อยอร่อยนะครับ น้องๆนะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ทางมูลที่ก็ทำการจัดสรรวัว ให้กับชาวบ้านนะครับ ที่เข้าเกณฑ์ตามเงื่อนไขของ วิสาหกิจนะครับ ธนาคารวัวนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางศูนย์การเรียนรู้คอกอภัยทาน มูลนิธิวัดอินทารามนะครับ ก็จัดสรรวัวให้กับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านม่วงหวานนะครับ จำนวน 12 ตัวนะครับ เพื่อให้สมาชิกได้นำไปต่อยอดนะครับ เป็นอาชีพนะครับในการเลี้ยงวัว และที่สำคัญสามารถนำมูลวัวนะครับ ไปต่อยอดในการลดปริมาณปุ๋ยเคมีที่ใช้ใน การเกษตรของครัวเรือนได้อีกด้วยนะครับ สำหรับโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ ซึ่งโครงการหลักของทางมูลนิธิวัดอินทารามนะครับ ชื่อเต็มๆนะครับ ก็มีชื่อว่า โครงการครอบครัวคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงวัวสุขภาพดี ชีวีมีสุข ซึ่งทางมูลนิธิวัดอินทารามนะครับ ก็ได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับ และก็คอกอภัยทาน ณ ที่ตั้งบ้านหนองอีดำ ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์แห่งนี้นะครับ เพื่อเป็น อนุสรณ์และพื้นที่นะครับในการจัดสรรวัวให้กับชาวบ้านไปเลี้ยงนะครับ สำหรับท่านที่ อยากเข้ามาเยี่ยมชมก็สามารถแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ หลังจากที่ทาง น้องๆนะครับได้กินหญ้าเสร็จนะครับ น้องๆก็จะ มีรีแลกซ์นะครับจากการเดินทางจากสมุทรสงครามมาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ค่อนข้างใช้เวลาหลากหลายชั่วโมงเนาะนะครับ ซึ่งก็จะได้กินอาหารไม่ว่าจะเป็นหญ้าสดและก็น้ำนะครับ จนอิ่ม เป็นอย่างดีแล้วนะครับ ทาง ศูนย์การเรียนรู้นะครับ ทางคอกอภัยทานนะครับ ก็จะ ให้น้องๆพักผ่อนนะครับ อยู่ในคอกนะครับ จนกว่าจะมีเรี่ยวแรงนะครับ อย่างเต็มที่นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับ ก็กินอิ่มแล้วนะครับ เด็กๆนะครับ คอกวัวในคอกนะครับ ก็จะนอนพักผ่อนแบบสบายอย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีรวมไปถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อแดงพระครูพิสิทธิ์ประชานาถ นะครับ และก็ผู้ใจบุญที่ไถ่ชีวิตโคกระบือมาให้ชาวบ้านได้เลี้ยงกันนะครับ และในเวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ทางศูนย์การเรียนรู้คอกอภัยทานมูลนิธิวัดอินทาราม ก็ได้นิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลกระโพนะครับ เจ้าคณะอำพรพุทธสาโร มาทำพิธีอภัยทานศีลนะ แล้วก็รดน้ำมนต์ให้กับสมาชิก รวมไปถึง น้องๆวัวนะครับ ที่ทางคอกอภัยทาน จะทำการจัดสรรแจกวัวให้กับชาวบ้านได้ไปเลี้ยงดูแลนะครับ ซึ่งก็จะรดน้ำมนต์นะครับ จะรดน้ำมนต์ให้กับน้องวัวในคอกนะครับ ทุกๆตัวเลยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ หลังจากที่ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ได้ให้พรและก็รดน้ำมนต์ให้กับสมาชิก นะครับ ทางสมาชิกก็จะทำการจับฉลากเพื่อ รับวัวที่ได้รับการจัดสรรนั่นเองนะครับ และสมาชิกก็จะกล่าวขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิสิทธิ์ประชานาถด็อกเตอร์ด้วยใจจริง สาธุ สาธุ สาธุครับ
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อแดงและมูลนิธิ โคกหนองนาบ้านหนองอีดำที่มอบวัวให้ไปเลี้ยง สัญญาว่าจะเลี้ยงดูให้ดีเป็นอย่างดี สา
เจ้าค่ะ หลวงพ่อแดงลูกจะเลี้ยงวัวที่หลวงพ่อ ให้ไปเพื่อต่อทุน จะเลี้ยงให้ดีและรักเหมือนลูก สาธุ
ผู้ขาผู้เทพบันแสนได้ไปเป็นทุกข์เป็นฮ้อน แต่บอกแม่แพ้ดูได้เป็นต้นเป็นพ่อได้ ให้ลูกให้หลาน ไปนานๆแสนนานสา
ให้งัวให้มูลให้มั่งให้ลูกหลานได้ไปเลี้ยงเลยค่ะจะเลี้ยงดูให้อย่างดีให้ออกลูกเต็มคอกเลยค่ะ
แดงที่มอบงัวให้ผมผมจะเลี้ยงดูให้อย่างดีครับจนสุดชีวิตเลยครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พ่อแดงมอบงัวให้ไปเลี้ยงให้มัน อะไร
จะเลี้ยงเนี่ย
เลี้ยงดูให้ดี
สาธุ
เออสาธุ
มูลนิธิ บ้านหนองอีดำที่ได้อนุเคราะห์วัวให้ไปเลี้ยงให้ไปต่อยอดลูกหลานจะได้ไปสืบทอดต่อไป
พ่อแดง ลูกขอขอบพระคุณหลวงพ่อแดงโครงการของหลวงพ่อแดงที่ให้ วัวลูกไปเลี้ยงลูกขอให้สัญญาว่าจะเลี้ยงดูให้ดีที่สุด ครับ ครับสาธุ